I thought Mr. Parnell said no using your glove thing on dead monsters. Oh, you know about that. If you are worried about us telling on you, do not be. Because if you bring a dead monster back to ship, bring it back to life, there will be no need to tell anyone anything.
คุณกายไม่เคยเล่นก็ต้องเล่นใช่ไหมคุณ
ครับ ตั้งแต่สลิมครับ
อยู่เล่นสีทองเหมือน <laughs> ริมแล้ว
สลิมนี่ผมไม่เคยแตะมาแตะอีกทีก็ตอนเนี้ยครับ
เมื่อก่อนคิดว่าสลิมนี่กากสุดในหมอเลย
ตอนแรกผมเข้าใจว่าปืนหนึ่งของสลิวเป็นยิงและดูดเลือด
ผมจะเข้าขวาใครฉีกซ้ายไปสอง ฉีกซ้ายไปเลยหมอคุณกายมากับผม อยู่แถวนี้แหละ ไม่เห็นอีกแล้วแต่อยู่หน้าผมอะ
กำลังออกซ้ายไป
โอ้โหชัดแจ๋ว
โอ้ไปนู่นแล้วเหรอ100 กว่าเมตร ใครทัน
ย้อนกลับมาครับ จับได้เลยครับ
ลงไหมลงได้ไหม ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ผมเซตให้ครับ
ตรงนี้นะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ลงลงลง ลง โอเค super slow super slow ลง เนี่ยดูนี่ไงนี่ไงนี่ไงสิ่งที่อยากเจอ
โอ้โหมาก
หิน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  ลงลง หายตัวหายตัวหายตัว
รอไฟหายก่อน
หายตัวนะ
เบิร์ดเออหูระเบิดทั้งนั้นอ่ะ
ผมเตรียมแอปเลยเมื่อกี้
ลง มันไปยัง
ไปแล้วครับไปแล้ว
มาแล้ว
นี่แหละสิ่งที่ผมอยากเห็น ก็คือกิฟฟินดึงแบบนี้แหละคุณ
โอ้โหเมื่อกี้นี่ระเบิดสองลูก
แล้วขึ้นลงแล้วคุณตีวางแล้วคุณตีวางแล้วคุณตีวางระเบิดไว้อย่างดีอ่ะผมว่าเราต้องใช้จุดนี้เป็นประโยชน์แล้วคุณ
บวกแอมไปทีหนึ่ง
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ คุณติวว่าไงบ้างครับชุดนี้ มีพอมีความหวังไหม
โอเคครับผมอยากลองกับแหวนมากแล้ว
พอมีความหวังไหมครับ อะไรนะครับ
อยากลองกับแหวนแล้ว
อ๋ออยากลองกับเวทเหรอ
เวทเหรอ
แต่เวท
น่าจะไหวนะครับ
อ๋ออยาก เดี๋ยว
ดึงปุ๊บแล้วก็ไม่สโลว์เยอะนะผมว่า
คุณ เราจะไม่เข้าตอนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันสู้นะ
เดี๋ยวจบตานี้ผมไปแล้ว
โอ้โหไม่ติดคุณ
อู้เล่นเป็นอยู่นะคนนี้
อ๋อพรุ่งนี้คุณกายไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับ กลับมาตอนเที่ยงเฉพาะวันพรุ่งนี้วันเดียวนะ
โอเคครับไม่เป็นไรฮะ แค่นี้ก็ถือว่าโอแล้วไม่เป็นไรอะ
วันอื่นนี่6 โมง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดมโดมกูโดมกูโดมได้แล้วกูโดมได้แล้ว
โอ้ดีอยู่
<laughs>
คุณบอลผมเจอแมงมุมไล่วิ่งตามมา วิ่งตามมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยหินก้อนนั้นสวยวะคุณมาเล่นหินก้อนนี้ก่อนดีกว่า หิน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  คุณไปเล่นหิน
มันหลบไม่ได้นี่ควายมากเลยเมื่อกี้
คุณไปเล่นหินหินข้างใน
อย่างเนี้ย
เฮ้ยมันอีวอปอีวอป มาหลอก ผมขึ้นลง ผมจะขึ้นลงนะผมโดนละ ผมจะขึ้นลงนะมันเอาผม
มันลงไปแล้วครับ
ลงครับ
มันขึ้นมาแล้วครับลงลงลงเลยครับ
มันเอาใครมันจะเอาใครหินหิน
เอา แท็ปเปอร์ครับ
มีฟุตแมทครับ
เฮ้ยเฮ้ยเออไม่เป็นไรทำไปทำ damage ทำ damage เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูติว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 
หินครับโอ้ยล่วง
ชุบชุบ
ไม่เป็นไรครับเราสาร์ทได้แล้ว
เอ้าล้มพอดี
อืม
จะได้เลยเมื่อกี้ยานหลง
ไม่มันเพิ่งอันนั้นแรก
อ้าว ทำไมเมื่อกี้เราสาร์ทไม่ใช่ถุงมือป่ะ
ยาน
ไม่มันลงพอดีไม่ทัน
ใช้ครับ
มันถือว่าตายครับ
อ๋อ
คือผมกำลังจะชุบเต็มแล้วแล้วก็ยานก็แล้วก็ คุณบอลตายเลย
เมื่อกี้
ตายคามือ
คุณติว เปิดเกาะไปยังหรือว่าไม่ทันเปิด
อ้าวเปิดไปแล้วครับ
เฮ้ยใครโดน
เอาต้นไม้
ระวังนะ แล้วงี้ผมน่าจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่งั้นแหละ ไม่น่าโดดไปตรงอื่นเลย
อยู่ตรงวงกลมครับเขากินบัฟฟ้าอยู่
รอ
ฟ้าไปครับ
ผมอยู่ขวาคุณอย่าซ้ายให้หลุดนะ
มันน่าจะดูดซัปปะโดมไม่มี
ซ้ายขยับไปไกลๆหน่อยก็ได้ครับ
เออใช่11 วิเหยียบออกไปถากออกไปเนี่ยหน่อยนึง
มันโดดไปขวา
มาแล้ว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 
รอตรงนี้
ทางนี้
เห็นไหม
เอาไหมตรงนั้นเอาไหม
โอเคเดินตาม
ชิดมาอีกชิดมาอีก
มันมาทางนี้มาทางนี้ก็ได้ครับรอมาทางนี้แล้ว
มันไม่ออกก็ดีคุณมันเห็นเรามันไม่ออกอะ
ไปขวาแล้วไปซ้ายแล้ว
ล็อกแล้วเล่นบนเดี๋ยวผมลงไปล็อก
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
เอาไง
ไม่ต้องหรอกครับ
มันเอากูแล้วอะ
เดี๋ยวเรามาออกมาคนนี้
มาแล้ว
คุณ
เอาเลยตอน
หินครับ
หมดแล้ว
โอ้ โอ้โหไม่ทำ damage เลยร่วงก่อนเสียดายว่ะอย่างเงี้ย ไม่ดีเลย ทำ damage ไปหมอไม่ต้องมาสนใจผมนะไม่ต้องห่วงชุบ ทำ damage ทำ damage ทำ damage หมอหายตัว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 กัน หายตัวแล้วไปยืนไกลเลย ไม่ต้องมาชุบผมไม่ต้องชุบ
ติ้วหนีก่อน
นี่ไปชิปไปชุบได้ไปชุบได้ครับ
มาชุบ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 คนนึงมาชุบ เดี๋ยวรอไปชุบผู้ติวรอไปชุบผู้ติว
รอก่อนครับ
จับ จับศพแล้วปล่อยศพแล้วปล่อยเรื่อยฮะ
จับเอง
รอจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อย คุณเราเซตรอไหม
ตรงบ้านนะครับ
บ้านไปเล่นบ้านกระท่อมเดี๋ยวรอกูติวก่อน เราไปเอาบัฟกบเถอะ ไปเอาบัฟกบกัน
บัฟกบนี่ลาสลัดชอบมากครับ
บัฟกบยังอยู่ไหมครับคุณอยู่
อยู่ครับ
เอาเสร็จแล้วรีบไปเลยคุณ โอ้ยกบ ทันไหมทันไหมเร็วเร็วเร็ว เร็วคุณเร็วเร็วเร็ว แล้วมางี้มางี้มางี้เลย เล่นบ้านสูง เล่นบ้านสูงเล่นบ้านสูง คุณ ขึ้นลงบ้านสูงอย่างเดียวเอ้ยมันมาว่ะเฮียกูเจอว่ะกูเจอแจ็คพอต
ถอยครับถอยถอย
ก่อนไม่ได้ไปทางนั้นเลย ลงครับลงครับ
อุ้ยไม่โดน
ยังไม่ต้องโดมยังไม่ต้องโดม
ขึ้นครับ
ลงมาแล้วครับ หินครับ
ผมฟังเสียงผม
ไม่ทันครับ
ลงลงลงครับ
เฮ้ยผมตายแล้วค่อยล็อกก็ได้ถ้างั้นอ่ะ เลือดเพิ่มละเลือดเพิ่มละ
ตายแล้วมันจะติดนี่ครับตายแล้วมันจะติดนี่
หมดแล้ว
ติดคูดาวโดมครับ
ผม
โอ้ไม่
ไม่เป็นไร ทำกดดันไปกดดันกดดันไปเฮ้ย
อู้จะล่วงอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมจะร่วงอีกแล้ววะ โอ้โหแบบนี้ไม่ดีแล้ว
ผมขอก่อนเลยนะครับ
หมอหายตัวยังหมออะ
หายอยู่ครับ
ชุบผมชุบผม เออ ล็อกไปยังอ่ะ เอาเลยเอาเลย เอาต้องเอาไม่ให้เพิ่มเกาะไม่ให้เพิ่มเกาะ
มานี่ครับไม่ต้องไปทางนู้นหรอก
คุณติวเซตระเบิดยัง
ติวยิงได้ไหม
อ้าวมีใครยิงเหรอ
ระวังนะ ฮะเก็บเออ เดี๋ยวปิดนะ
หมดแล้ว
เฮ้ยเฮียทำไมแรงจังวะไอ้ห่านี่ กูติวระวังนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมล่อให้ชุบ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 
ลาสลัดไหมครับ
ชุบกูติวชุบกูติวชุบยัง
รับ
เออ หมอหายตัวหมอหายตัว หายเลยหายเลยหายเลย save ไปชุบผมหายไปชุบผม
เขารู้เหมือนเขารู้
ศพมันอันนั้นแล้วมันเฝ้าศพผมเหรอ คุณล่อไปทางอื่น
น่าจะไปเฝ้ากินแล้วครับกินแล้ว
กินไม่ได้ครับ
แยกกันแยกกันระวังคุณติวคุณ กาย
ศพหายครับ
โอ้ศพไปแล้ว
ศพไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับ ยื้อให้ได้ คุณติวไม่น่าติดสองสไตล์เลยวะเนาะ ทำไมแบบผมหันมาดูทุนดูทีไรแบบว่าช็อตสุดท้ายทุกทีเลือดแดงทุกทีวะ
โดน โดนพร้อมคุณ บอลตลอด
อะไรนะครับ
มัน damage มันแรงนะ
ผมหันมาทีไรคุณติวเลือดแดงทุกทีเลยอะ
ต้องไม่ต้องบูระยะไกลๆครับดูทาง
ลืมอย่าลืมว่าหมอมันทิ้งไว้เพราะทาง
ไม่ล่ะแต่ผมอยากจะโทษคุณติวไงเรื่อง <laughs> คุณติวระวังละคันนี้สองแล้วคุณติว สองแล้ว
ผมพลิ้วครับ อุ้ยไม่พลิ้วแล้ว
เดินเอาเดินเอา มาใกล้ๆหมอมาใกล้ๆหมอเออมันไม่เอาละ
มันแบบรำคาญแล้วครับ
หิน
ข้างล่างข้างล่าง
ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สวย ล็อกได้ล็อกล็อกได้ล็อกถ้ามันจะหนีนะดูนะถ้ามันจะหนีล็อกนะล็อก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 แม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยมันจะกินเกาะจะกิน หิน ไม่โดนสวย สวย
บุฟเฟ่
สวยหิน
จริงครับ
กูลงยานแล้วไอ้สัตว์มา
คือผมไม่มีนะ
รอชุบเราทำต่อเราทำต่อเราทำต่อกูติวลงไม่ทัน
อ้าวพร้อมมาพอดีเลย ไม่ทันหรอ
เดี๋ยวผมพูดเอง
เอ้ยอยู่ไหนชุบศพกูติว รออุ้ย มันเว้ย
นี่ผมยังไม่ติดสไตล์
ไอ้เชี่ยแม่งไอ้คนที่อยากให้มันไล่แม่งไม่ถึงไม่ไล่
ไอคนที่ให้อยากไล่ไม่โดนไล่
เออ
มันบอกไม่ประโยชน์อย่าไปไล่มันเลย
กูไม่รู้จะยืนตรงไหนถูกเลยเนี่ย
ตอนนี้
หาจุดยืนไม่ได้
มีหินก็หลบๆกันก่อนนะครับ
เออใช่ใช่ ผม
เตียวไม่ต้องรับเราเดี๋ยวล่วง
คุณผมยิงอย่างเดียวได้ไหมผมไม่ชมวกได้ไหม
ได้ครับสมองไว้แค่เฉพาะตอนเขาปีนก็ได้
เออเออใช่ใช่ ไปกดดันมันคุณไม่ต้องไปคนอื่นไม่ต้องไป
เดี๋ยวผมยิงก็ได้
ผมยิงให้ได้คุณติว
ถอยถอยเราอย่าโดนของหนักนะ ถอยมา หิน
ดีนะครับ
เออ
ชิบหาย
ใครโดน หินหลบ
นะครับ
เอ้า
เอ้า
มันชาร์จหินรอเหรอเมื่อกี้
หายตัวหายตัวเดี๋ยวผมชุบเองหายตัวเลยเดี๋ยวผมชุบเอง อ่ะกดดันต่อคุณ ทำ damage ชุบ
ไปครับมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็วชุบเร็วดึงแล้ว ลบ
พอดีเลย
เจอกูไอสัตว์เจอกูไอสัตว์มึง เจอกูปล่อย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 ไม่หยุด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 
เฮ้ย 7วิ
หยุดหยุดถ้าออกจุดเราไม่เอาครับเราไม่หิว ไม่เอาครับเซตใหม่
ผมยิงระยะไกลเอา
เมื่อกี้ผมดึงสวยไหมคุณ
สวยครับแบบแล้วเขาก็ไม่ตีด้วยนะเขาบอกขึ้น
เกือบแล้วครับ
มัน slow มัน
มาเสร็จแล้วก็ไม่ตี
super slow คุณ มัน super slow motion
ผมเห็นเขายืนมาจ้องหน้า ก็เห็นมันยืนมาจ้องหน้าผมแล้วก็หันไปตีชั่วโมง
<laughs> มัน super slow motion ทีมนี้ถึงแม้เราจะเจ็บหนักแต่เราก็ยังยื้อ
มาแล้วครับ
หิน
อุ้ยโดน
ถอย เดินก่อนเดินก่อนเก็บเจ็ตมาระเบิดมีทางนี้
หมดแล้ว
หิน
เห็นนะครับ
หมดแล้ว
รอมาระเบิด หิน
อู้โดนลาก่อย
ดูกูติวดูกูติวดูกูติวไม่ตาย
หมดแล้ว
กูติว
ก็ได้แค่นั้นแล้วครับหมดละ
เตรียมชุบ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 
อ่ะชุบเลยชุบว่างทางสะดวก ทางสะดวก
ไม่ต้องรอยานั้นเลยทีเดียว
<laughs> มึงลองเฝ้าศพสิ มึงลองเฝ้าศพสิแล้วมึงจะรู้
ต้องกินเฝ้าศพมันก็ตายแล้ว
เฝ้าศพมันก็เจ็บสิครับ
ใช้ตอนนี้แอคเตากลายเป็น เป้าเราเป้าแรกแล้ว
ไอ้เหี้ยแอดเตากูลุ้นชิบหายเลยแม่ง
บอกไอ้แอสซัมไม่ตายกันนะโอ้โห
Super slow motion super slow motion หิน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 
เห็นครับ
นี่ว่าผมได้ขึ้นอยู่
กูแชทกูแชทโอ้แม่งแรงว่ะกูดึงไม่ทันโทษที หินหินหิน
เอาคือไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น กูติวเอาหลบหลบ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เอาทำ damage เลยทำ damage เลย ได้แล้วชุบได้แล้วเอาแล้วมึงทำลุยยัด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 สวยงาม สุดยอดหมอนบอกกูเหนื่อยเลย
อีกคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งลุก
<laughs> มันไม่เข้มคุณว่ามันไม่เข้มกับศพมากหรือเปล่า?